ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับแอดปอนในช่อง IRONMANZING นะครับวันนี้ก็มีรถมาแจกเหมือนเคยนะครับก็ตามยอดไลค์นะครับเมื่อวันนั้นก็ขอไว้100ไลค์นะครับวันนี้ก็ครบแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีเวฟ110ตัว 110i นะครับเป็นที่คนขอกันมาเยอะมากตัวนี้ยังไม่เนียนนะครับเพราะว่า น้องเขาโมมาแจกก่อนนะครับมันเป็นคันสีแดงเมื่อก่อนนะที่ผมเคยแจกไปนะครับตอนนี้ก็เขาไปโมเพิ่มก็เอาแบบออกมาประมาณนี้ครับก็ของแต่งอะไรผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะตอนนี้ก็ เป็นตัวของแต่งเต็มนะครับเป็นจานดิสอะไรน้องก็เก็บรายละเอียดเนี่ยเป็นชุด นั่งชุดหน้าแล้วก็ทำให้มันย่นใส่กระจกเข้าไปครับให้เป็นทรงตลอครับก็ออกมาถือว่าดีนะครับแต่ว่ามันก็มีอาร์มที่ว่าไม่ตรงครับอย่างอื่นก็ตรงหมดนะครับ ก็คือใช้ได้เลยครับงานนะครับเนี่ยก็เหลือแค่ฝาครอบท่ออะไรก็ไปโมต่ออีกนิดได้ โช้คก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมว่าอ๋อแต่มีตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นเคปล่านะครับตอนแรกไม่มีครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูคันนี้แรงมากเขาใส่ไปพร้อมกับขับตัวหมอบนะครับ คือบอกเลยแรงมาก เดี๋ยวไปลองวิ่งให้ดูครับคือมันแรงมากจริงๆผมไม่ได้โม้เลยคันนี้วิ่งจบเส้นอยู่306ผมลองมาแล้วคือแบบแรงจริงๆแรงจนไม่น่าเชื่อ ของแต่งก็คือเต็มนะผมเล่นในไลฟ์ทุกวันนะคันเนี้ยเพราะว่ามันแรงจริงๆอ่ะผมชอบที่ว่ามันแรงอ่ะไม่รู้น้องเขาไปทำไงนะมันแรงเยอะเลยแรงกว่าเดิมเยอะมาก ดู มันแรงกว่าเดิมเยอะจริงๆอ่ะเลย โอ้โหยังไม่ทำลูกเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่ทำลูกเลย66ไปเริ่มใหม่ เดี๋ยววิ่งให้ดูนะ ไปแล้วครับ คือแรงมากอ่ะดูดิ200ตีไมล์200ไปยาวไปคือคันนี้ไปวิ่งเทียบกับจูเนียร์อ่ะคือ ติดกับรถไอ้จูเนียร์เลยนะตอนนั้นอ่ะไปวิ่งเทียบประมาณอ่ะติดกันเลยแบบรถแจกกับรถซื้ออ่ะคันนี้รถแจกอ่ะแล้วไปวิ่งกับรถซื้ออ่ะคือมันตีข้างกันเลยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะคือเอาไปวิ่งกับรถแข่งได้เลยอ่ะแต่ตัวนี้คือบอกเลยว่าแรงจริงๆแรงมาก แล้วคือตัวรถงานเนี้ยบมากเลย มีแค่ไม่กี่จุดอะที่ว่าไม่เนี้ยบอะแล้วก็คืออาร์มอะไรก็ยื่นลงมาสักหน่อย แต่เอาง่ายคือสวยเลยอะสำหรับผมนะดูวิ่งจบเส้นเท่าไหร่เรามาดูกันดีกว่า ผมว่าวิ่งจบเส้นตกอยู่300 305 304เพราะว่ารถเอ็มเอคันที่แจกมาตอนนั้น304รถเดิมมันก็วิ่งอยู่304ลองดูคันนี้มันวิ่งเท่าไหร่น้องเขาไปเซ็ตอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่วิ่งแล้ว เกือบ305ครับ304เหมือนกันเกือบ305แต่ถ้าออกตัวดีๆอ่ะเมื่อกี้ผมออกแบบรวดเร็วไงมันตกประมาณ304แต่ถ้าออกตัวดีตกอยู่305คันนี้มันผมมั่นใจเลยว่ามันแรงเพราะว่าผมแข่งอยู่ผมอยู่หัวตลอดวันนั้นที่ผมดันโลก็ผมอยู่หัวนะ วันนั้นถ้าใครเห็นอะในไลฟ์อะ แบบมันแรงจริงอะ เอาไปเล่นอะรถแข่งได้รถขายได้สบายๆเลยรถแจกอะ แต่ไม่รู้ท่าขับผมจะให้ดีไหมนะ เพราะว่าท่าขับมันก็ค่อนข้างจะแรงตอนเนี้ยไม่ค่อยอยากแจกใครเท่าไหร่ ดู โอ้ย305ทุกคนดูใช่ยัง305รถคันนี้มันจบอยู่ปลายเส้น305ปกติรถทุกคันมันวิ่งอยู่ปลายเส้น304นะ นี่ ก็รูปร่างรถก็จะประมาณนี้ครับโอ้วันนี้ไม่มีคนมาวิ่งให้ดูนะ ถ้ามีคนมาวิ่งให้ดูนี่ได้รู้เลยว่ามันแรงจริงๆอ่ะแบบแดกหมดอ่ะ จริงๆเอาวันนี้ก็งั้นก็น่าจะได้แล้วเนาะงั้นคันต่อไปก็ขอ100ไลค์เหมือนกันเหมือนเดิมแล้วกันกว่าจะถึง100ไลค์มันก็นานอยู่นะ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้